สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีสองเรื่องสำคัญจะมาแจ้งให้กับทุกท่านทั่วประเทศได้รับทราบนะคะ ในเรื่องแรกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ประกันตนประกันสังคมโดยเฉพาะมาตรา สี่สิบ ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ว่าถ้าหากว่าเราเจ็บป่วยสามารถรับเงินได้วันละ สามร้อย บาท และสามารถรับเงินชดเชยได้สูงสุดถึง สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองค่ะส่วนสำหรับเรื่องที่สองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ในปี สองห้าหกเจ็ด นี้จะมีการแจกเงินเพิ่มเติมให้ เก้าร้อย บาทนะคะ โดยจะมีการแจกงวดแรกได้รับกันไปเลย สามร้อย บาทก่อนในเดือนมีนาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ค่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ก่อนนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสำหรับกลุ่มประชาชนทั่วไปผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระหรือว่าแรงงานนอกระบบที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ถึง หกสิบห้า ปีนะคะ ตรงนี้สามารถสมัครได้เลยไม่ต้องตรวจสุขภาพซึ่งจะมีทั้งหมด สาม แผนด้วยกันนั่นก็คือแผนที่หนึ่งจะจ่ายอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาท แผนที่สอง หนึ่งร้อย บาทและแผนที่สาม จ่าย สามร้อย บาทต่อเดือนนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับถ้าหากว่าเราอยู่ในแผนที่หนึ่ง จ่าย เจ็ดสิบ บาท กับแผนที่สอง จ่าย หนึ่งร้อย บาท และแผนที่สาม ที่จ่าย สามร้อย บาทนะคะ ก็จะแตกต่างกันตรงที่ถ้าหากว่าเราอยู่ในแผนที่สาม จ่าย สามร้อย บาท ตรงนี้เนี่ยเราสามารถได้รับเงินกรณีสงเคราะห์บุตรด้วย โดยจะได้รับเป็นรายเดือนตั้งแต่บุตรแรกเกิดจนถึง หก ปีบริบูรณ์นะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่คนละ สองร้อย บาท จำนวนทั้งสิ้นไม่เกิน สอง คนนั่นเองและถ้าหากว่าเราอยู่ในแผนที่สองนะคะ ตรงนี้จ่าย หนึ่งร้อย บาท กับแผนที่สามที่จ่าย สามร้อย บาท ตรงนี้เนี่ยสามารถมีสิทธิ์ที่จะรับเงินกรณีชราภาพได้ด้วย โดยเราสามารถได้รับเป็นเงินก้อนพร้อมดอกผลนั่นเองนะคะ ถ้าหากอยู่แผนที่หนึ่งจ่าย เจ็ดสิบ บาท ตรงนี้จะไม่มีกรณีเงินชราภาพค่ะ ซึ่งสำหรับคนที่จ่ายอยู่ในแผนที่สอง หนึ่งร้อย บาทนะ ตรงนี้ถ้าหากว่าเราอายุครบ หกสิบ ปีนะคะ เราก็สามารถไปเบิกเงินกรณีชราภาพได้เพียงแต่ว่าเราจะต้องลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ก่อนและเราก็จะได้รับเงินอยู่ที่เดือนละ ห้าสิบ บาท คูณจำนวนเดือนที่เราส่งก็จะเป็นเงินชราภาพของเรานั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเราอยู่ในทางเลือกที่สาม จ่าย สามร้อย บาท ตรงนี้ก็เอา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คูณจำนวนเดือนที่เราส่งได้เลย ก็จะเป็นเงินชราภาพที่เราจะได้รับเมื่อเราอายุครบ หกสิบ ปีนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าเราอายุครบ หกสิบ ปีแล้ว ยังไม่อยากลาออกจากประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ตรงนี้เราสามารถส่งต่อได้ตลอดเพื่อที่จะได้รับสิทธิประโยชน์นะคะ นั่นก็คือถ้าหากว่าเราเป็นผู้ป่วยนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลตั้งแต่ หนึ่ง วันขึ้นไป ตรงนี้เราสามารถรับเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้ได้วันละ สามร้อย บาทนะคะ ทั้งแผนที่หนึ่งที่จ่าย เจ็ดสิบ บาท และแผนที่สองที่จ่าย หนึ่งร้อย บาท รวมถึงแผนที่สามที่จ่าย สามร้อย บาท แต่ข้อแตกต่างก็คือแผนที่หนึ่งกับแผนที่สองจะได้รับสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ วัน และแผนที่สามจะได้รับอยู่ที่ เก้าสิบ วัน นั่นก็คือถ้าเราจ่ายในแผนที่สามเดือนละ สามร้อย บาท เราสามารถรับเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้ได้สูงสุดถึง สองหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อปีเลยนะคะ และถ้าหากคุณหมอบอกว่านอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วต้องกลับไปพักรักษาตัวที่บ้านด้วย ตรงนี้ถ้าคุณหมอให้ใบรับรองแพทย์นะคะ สามารถเบิกต่อได้อีกวันละ สองร้อย บาทกรณีที่คุณหมอให้พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิทธิประโยชน์ที่เราจ่ายเงินเพียงแค่เดือนละ เจ็ดสิบ บาท หรือเดือนละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แต่เราสามารถรับเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้ได้สูงสุดถึงวันละ สามร้อย บาทเลยค่ะ และถ้าหากเราเป็นกรณีทุพพลภาพนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถรับเงินทดแทนกรณีการขาดรายได้ได้เช่นเดียวกัน ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เรานำส่งเงินสมทบนะคะ ก็จะได้รับเป็นระยะเวลาทั้งหมด สิบห้า ปี เดือนละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท รวมถึงนะคะ ถ้ากรณีที่เราเสียชีวิต เราจะยังได้รับเงินค่าทำศพด้วย นั่นก็คือถ้าหากว่าเราจ่ายแผนที่หนึ่งกับแผนที่สอง ก็คือ เจ็ดสิบ บาทกับ หนึ่งร้อย บาท ตรงนี้เราจะได้รับค่าทำศพ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถ้าหากว่าเราส่งมานานๆหลายๆปีแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถรับเพิ่มได้อีกด้วยนะ นั่นก็คือถ้าหากว่าเราส่งมาเกิน หกสิบ เดือน ได้รับเพิ่มอีก แปดพัน บาทสำหรับแผนที่หนึ่งกับแผนที่สองนะคะ เท่ากับว่าเราจะได้รับทั้งหมด สามหมื่นสามพัน บาทเลยนะคะ และถ้าหากว่าเราอยู่ในแผนที่สามที่จ่ายอยู่ที่ สามร้อย บาท ถ้าหากว่าเราเสียชีวิตเราก็จะได้รับอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ถามว่าคุ้มไหมนะคะ ถ้าหากว่าเราเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ก็ถือว่าคุ้ม เพราะถือว่าเราจ่ายเบี้ยต่อเดือนน้อยมากๆ แต่สิทธิประโยชน์เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ทางประกันสังคมก็ฝากช่วยประชาสัมพันธ์ เพราะว่ามีผู้ที่อยู่ในผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ แล้วยังไม่ทราบรายละเอียดเงื่อนไขตรงนี้ แต่สำหรับเงื่อนไขการเจ็บป่วยแล้วจะได้รับเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้ตรงนี้ จะต้องเป็นผู้ที่นำส่งเงินสมทบทุกเดือนนะคะ หรือถึงแม้จะไม่ทุกเดือนก็ตาม แต่เราจะต้องมีการส่งมาอย่างน้อย สามในสี่เดือนก่อนเราเจ็บป่วย แต่ถ้าหากว่าเราส่งมาปีที่แล้วเคยส่งมาแล้ว สี่ เดือน แต่เพิ่งมาเจ็บป่วยปีนี้ แบบนี้เราก็ไม่สามารถเบิกได้นะคะ เพราะว่าเขาจะนับขึ้นไปจากวันที่เราเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล สี่ เดือนแล้วเขาก็จะดูว่าใน สี่ เดือนนี้เรามีการส่งต่อเนื่องมา สาม เดือนหรือเปล่า แต่ถ้าหากว่าปีที่แล้วเราไม่ได้ส่งเลยทั้งปี แต่ปีนี้เพิ่งมาส่งแล้วก็เพิ่งมาป่วยนะคะ ถ้าหากนับย้อนขึ้นไปใน สี่ เดือนมีการส่งมา สาม เดือนตรงนี้เราก็สามารถเบิกได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ถ้าหากว่าเราขาดส่งมา สองถึงสาม ปีแล้วต้องการจะส่งต่อเราก็สามารถส่งต่อได้เลยนั่นเอง เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถส่งย้อนหลังได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข่าวสารจากทางประกันสังคมค่ะ ส่วนเรื่องถัดมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ ที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป และได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้ต้องเน้นย้ำนะคะว่าสำหรับผู้ที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป และได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้น ถ้าหากว่าไม่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็จะไม่ได้รับเงินเพิ่มพิเศษตรงนี้นะคะ นั่นก็คือทางรัฐบาลมีการแจ้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าในปี หกเจ็ด นี้ ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนจะได้รับเงินเพิ่มพิเศษจำนวน เก้าร้อย บาท โดยจะมีการจ่ายให้ในเดือนมีนาคมนี้เป็นงวดแรกนะคะ ซึ่งเขาจะแบ่งจ่ายนะ ไม่ได้จ่ายทีเดียว เก้าร้อย บาท เขาจะแบ่งเป็นงวดงวดก็คือในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนาคม สามร้อย บาท สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มิถุนายนอีก สามร้อย บาท แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กันยายนอีก หนึ่งร้อย บาท นั่นก็คือ เราจะได้รับตั้งแต่เดือนมกราถึงกันยาเดือนละ หนึ่งร้อย บาทก็เป็นเก้าร้อย บาทนะคะ ทุกคนที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีได้รับตรงนี้แน่นอน แต่จะต้องมีการเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเขาจะโอนเงินเข้าบัญชีที่เราผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ดำเนินการเปิดบัญชีก็ขอให้รีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จก่อนที่จะถึงวันโอนเงินนะคะ ส่วนใครที่ไม่สามารถไปเปิดบัญชีได้ตรงนี้ให้ติดต่อที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดได้เลยนะคะ สามารถมอบอำนาจให้โอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่นได้ และสำหรับผู้สูงอายุที่เพิ่งจะมีอายุครบ หกสิบ ปีในปี สองห้าศูนย์เจ็ด ตรงนี้ก็สามารถได้รับเงินตรงนี้เช่นเดียวกัน แต่ก็จะไม่ได้รับเต็มจำนวน เก้าร้อย บาทนะคะ นั่นก็คือจะลดหลั่นไปตามจำนวนเดือนที่เราเกิดนั่นเอง อย่างเช่นถ้าเราเกิดในเดือนมกราคม สองห้าศูนย์เจ็ด เดือนมกราคมเราจะไม่ได้ก็จะได้รับในเดือนกุมภาพันธ์ ถ้าเกิดเดือนกุมภาพันธ์ก็จะไม่ได้รับของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็จะไปได้รับในเดือนมีนาคมนั่นเอง และสำหรับในคลิปนี้นะคะ นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ